สถานการณ์โควิดแบบเนี้ย อยากได้รถมือสองมาใช้สักคันหนึ่ง ทำไงดีนะ
ง่ายนิดเดียว เพียงท่านเข้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเพ่นโรดไทยแลนด์ ดอท คอม เลือกรถที่ชอบแล้วกดโทรหาเราค่ะ
แต่จะเข้าไปดูตอนนี้ก็เสี่ยงนะ ช่วงนี้ยอดผู้ติดเชื้อก็เพิ่มขึ้นด้วย อุ๊ย ใครโทรมา
น้องกิฟเองค่ะลูกค้าค่ะ อยากได้รถคันไหนคะ เดี๋ยวกิฟจะพาไปชมทุกซอกทุกมุมเองค่ะ
พี่อยากได้เบนซ์ อี สองห้าศูนย์ มาใช้สักคันหนึ่ง
ได้เลยค่ะ เบนซ์ อี สองห้าศูนย์ ของเรามีให้เลือกสองสีนะคะ มีสีดำกับสีบรอนทองค่ะ
โอเค งั้นขอดูสองคันนี้ค่ะ
ได้เลยค่ะ
อืม รถสวยทั้งสองคันเลยอะ แต่ว่าไม่ถูกโฉลกกับสีดำ งั้นเอาสีบอลทองแล้วกันค่ะ
ได้เลยค่ะ สีทองจะดูหรูหราพรีเมียมมากๆ และให้ความสะดวกสบายในการเดินทาง ไม่แค่แสนเดียว แถมยังประหยัดน้ำมันเป็นเลิศ ที่สำคัญนะคะ เป็นรถมือเดียวออกห้างด้วยนะคะ คันนี้ราคาเพียง แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ดีคะ
อืม ซื้อสดแล้วกันค่ะ
ถ้าซื้อสดกับเรา ราคาไหนราคานั้นที่สำคัญไม่เสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ งั้นรบกวนลูกค้าโอนจอง เข้ามาที่บัญชีนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวน้องกิฟจะเขียนสัญญาไว้ให้ค่ะ ว่าแต่ลูกค้านัดรับรถวันไหนดีคะ
อืม อาทิตย์หน้าถ้าสถานการณ์ดีขึ้น เดี๋ยวจะเข้าไปรับรถค่ะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวก่อนส่งมอบนะคะ น้องกิฟจะตรวจสอบสภาพรถให้พร้อมใช้งานอยู่ตลอด และขัดเคลือบสีรอลูกค้านะคะ